สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ไปซื้อลำไยบนดาวศุกร์ติดโคโรนากันด้วยนะครับ วันนี้ จะทำการสั่งซื้อคาร์บอน
Okay.
หลายคลิปละ ไปดูคลิปกัน
You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about.
เอามาแล้วครับ ใครอยากได้บัตรการีน่านะครับ กดติดตามให้ถึง100 Subscribe ครับ แจกฟรีแน่นอนครับ2รางวัลนะครับผม
นี่นะครับผมเข้ามาแล้วครับ เข้า Shopee เลยครับผมสั่งจาก Shopee นะ ราคาถูกค่าส่งก็ถูกด้วย นะเข้ามาแล้วก็กดไปหน้าแรก ให้เราพิมพ์นะครับ BB Carbon
Okay.
ภาษาอังกฤษนะครับ ผมแป๊บหนึ่ง มาแล้วผมจะเอาลายนี้นะ นี่นะ ผมมีการสั่งซื้อเลยนะครับ เอาหนึ่งอันก็พอ ลืมดูมันอันใหญ่ไหมล่ะ กว้าง50 เซนติเมตร ไหนอ่านรายละเอียดก่อนสั่งซื้อนะผิดพลาดยังไงโอ้โหเสียเงินทิ้งเลยนะเนี่ย แค่ไหนอะ จะดูรีวิวก่อนนะครับ ใหญ่แค่ไหนอ่ะ น่าจะใหญ่น่าดูนะ ไป เอามา เอาซองอันหนังพืชเลยแล้วกัน เอาหนึ่งชิ้น ทำกันเว้ยมัน300ได้ไงวะ โอ้โห เกียบไหมล่ะครับท่านผู้ชม เก็บครับสั่งซื้อไป รอการอนุมัติครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม เจอกันรอวันมาส่งครับผม
พัสดุก็มาส่งถึงผมเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้วันที่30นะ ได้รับตอนบ่าย 2ตรง ฮะมาดูพัสดุกันนะครับให้หน้าตาพัสดุครับ ห่ออย่างดีครับผม ลองแกะดูนะครับ ผมจะใช้ติ แกะยังไงล่ะครับท่านผู้ชม แกะให้ระวังระมัดระวังด้วยนะ ซื้อมาในราคา179 บาทนะครับ ร้าน BB Carbon นะ บริการดีครับ ตอบแชทเร็ว ผมทำการแกะแป๊บนึงนะแกะมาก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ฮะเอาออกมาเลยครับ โอ้โหครับ ดูครับดูลายครับ ดูครับลาย ฮะ ก็มีประมาณนี้นะ มีอะไรอีกไหม มีอะไรไหม ไม่มีนะคะมีแค่นี้ ครับก็ประมาณนี้นะ อันนี้เพิ่งสั่งมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยทำคลิปอีกครั้ง นะครับ ต่อไป EP 2 รอชมกันเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me.